สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ Alisamagiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปส่องคนรักใหม่ของคุณนะคะ ประจำปักหลังเดือนกรกฎาคมค่ะ 16-31 กรกฎาคม 2564 นะคะ ชาวธาตุไฟคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษ สิงห์ และก็ธนูค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป General Reading นะคะ ฉะนั้นนะคะเกิดขึ้นบ้าง ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงใครเลยก็ได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่านำเอาไปตัดสินนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ เรามา เปิดไพ่นะคะในฝั่งของคุณนะคะ แล้วก็ฝั่งของคนรักใหม่ให้เสร็จ เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มส่องพร้อมๆกันนะคะ ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณนะคะ อดีตที่ผ่านมาแล้วก็แนวโน้มนะคะในความสัมพันธ์ที่คุณคิดแล้วก็การ take action ในปักนี้ค่ะ ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนไม่ทราบว่าตนเองอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ สามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็น The Star นะคะ Four of Cups Two of Cups Five of Coins The Magician Five of Wands The Devil Page of Wands Eight of Cups The Chariot The Moon เอาละค่ะ เรามาดูในฝั่งของคนรักใหม่ของคุณนะคะ คลิปนี้นะคะเหมาะกับ ผู้ที่สามารถ move on จากความสัมพันธ์เดิมๆได้แล้วนะคะ หรือหากยัง move ไม่ได้แต่ตัวเราค่ะมีความพร้อมที่จะเปิดรับคนใหม่ๆให้เข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้นึกถึงหน้าของเขานะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นคนคุยใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือเป็นแฟนใหม่ก็ได้นะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ พลังงานตัวตนของเขานะคะได้เป็นเด็กถือถ้วยค่ะ Queen of Wands Strength Judgment The Wheel Knight of Swords Knight of Pentacles Devil Magician สองคู่เลย ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็มี อ่ะฮะ The World และ Ace of Swords ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุไฟคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ The Star ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงว่าในช่วง ระยะเวลานี้นะคะ ปักนี้นะคะ ตัวของคุณเองค่ะ จะ มีการสร้างสมดุล นะคะ มีการสร้างสมดุล อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการต้อง ประคับประคองตัวเอง การพยายาม สร้างความหวังให้กับตัวเองกับชีวิตนะคะ เราอาจจะผ่านอะไรมามากมายในอดีตที่ผ่านมานะคะ และตัวของเราค่ะ พยายามที่จะ มองออกไปข้างหน้านะคะ แล้วก็มองหาความหวัง และเรามีความหวังด้วยนะว่าเราจะดีขึ้นนะคะ เรามีความหวังกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ตัวของคุณเผชิญอยู่ตอนนี้ แล้วคุณอยากให้มันดีขึ้นนะคะ เรามีการ ปรับตัวนะคะ เป็นการปรับตัว การเปลี่ยนถ่ายพลังงานนะคะ เป็นการ ประคับประคองตัวเอง แล้วก็มอบความหวังให้กับตัวเองนะคะ มันจะเป็นช่วงที่คุณอะค่ะ เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ รวมถึงเรื่องที่จะกำลังเข้ามานะคะ หรือเรื่องที่คุณต้องเจออยู่ตอนนี้นะคะ คุณจะ ปรับตัวเนาะ ปรับตัวแล้วก็ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน นะคะ จะเป็นไพ่พลังบวกนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ มีความหวังในชีวิตนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ไปเจออะไรมาบ้างนะ มีไพ่4ถ้วยค่ะ มีไพ่2ถ้วย มีไพ่5เหรียญ มี The Magician แล้วก็มี5ไม้เท้านะคะ ตัวของคุณค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาหมอมองนะคะว่าเรามีการตกหลุมรัก น่ะ คนที่คุณเองอะค่ะรู้สึกว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณเลยนะ ไพ่สองถ้วยนะคะอยากรักอยากดูแลนะคะบางคนนะคะมีการลงทุนในความสัมพันธ์ด้วยนะคะทุ่มเทให้ทุกๆอย่างเลยนะคะทุ่มเท ให้ใจให้เวลาให้ความรู้สึกให้เงินให้ทองเป็นสายเปย์เลยนะคะ เนี่ยไพ่5เหรียญเห็นไหม ให้จนหมดแล้วอะ จนไม่เหลืออะไรแล้วนะคะใบไม้หายไปเลยนะคะเหลือแต่ต้นไม้กับกิ่งไม้แห้งๆนะคะตัวของเรานั่งอยู่ที่ใต้ต้นไม้นะคะแล้วก็ รอที่ต้นไม้ต้นนี้ค่ะมันจะ ตายจากไปนะคะโดยธรรมชาติมันคือความรักความสัมพันธ์นะคะที่เรามีให้เขามากๆเลยเห็นไหมสองถ้วย บางคนรู้สึกว่าคนคนนี้ค่ะคือคนที่ตามหามานานรู้สึกผูกพันแล้วก็รู้สึก แบบอารมณ์คลั่งรักนะอะไรประมาณนี้นะคะรักที่โรแมนติกด้วยนะ อยากอยู่ด้วยตลอดเวลามันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นมันมีห้าไม้เท้า มีอะไรบางอย่างนะคะที่พอได้เรียนรู้ศึกษากันแล้วเนี่ยมันมีเรื่องที่ไม่ลงรอยกัน นะคะ ด้วยความที่ตัวของเขาค่ะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดมี The Magician เข้ามานะคะ คนคนนั้นนะคะแฟนเก่าของคุณเนี่ยเขาเองอาจจะเป็นคนที่ ปราดเปรียวเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเช่นเดียวกันกับคุณนะคะส่วนตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ ฉลาดรอบด้านเนาะเป็นคน friendly นะคะเป็นคน friendly แล้วก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์ นะคะแล้วก็ชอบบริหารเสน่ห์ในเวลาเดียวกัน เป็นคนพูดเก่งคุยเก่งนะคะมันทำให้เราค่ะรู้สึกว่ามีสีสันในชีวิตเช่นเดียวกับตัวเราก็มี passion อยู่แล้วเนาะฉะนั้นเป็นคู่ที่ไม่เหงาเลยนะมองอย่างนั้นนะคะในอดีตที่ผ่านมาแต่ทีนี้ความที่ว่าตัวของเขาค่ะเป็นคนเจ้าเสน่ห์เหลือเกินนะคะบางคนอ่ะบุคลิกหน้าตาไม่ได้ดีมากหรอกบางคนแต่ทำไมรู้สึกว่าไปไหนใครๆก็มองนะคะเพราะเขาจะ มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะเขาจะมีสไตล์เป็นของตัวเองนะแฟนเก่าของคุณอ่ะจะแบบแต่งตัวก็จะแบบมีสไตล์ของเขาอ่ะแบบ จะบอกว่าเป็นเอกลักษณ์มันก็ไม่เชิงแต่เขาจะเป็นคนทันสมัยนะคะเป็นคนทันสมัยเป็นคนรอบรู้ชอบเรียนรู้เป็นคนเก่งและฉลาดรอบด้านเลยคนคนนี้น่ะ และทีเนี้ย มันก็เลยทำให้เราค่ะอาจจะเป็นด้วยเหตุผลหนึ่งนะที่หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะมีความหึงความหวงกับแฟนเก่าของคุณมากด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ย The Star นะคะ The 5เหรียญด้วยนะคะอาจจะเป็นเรื่องของความหึงความหวงที่เกิดขึ้นแล้วก็ มีเรื่องบางอย่างนะคะที่ตัวของเขาเองนะคะในบางคู่บางคนนะคะแฟนเก่าของคุณเขาอาจจะไม่ได้ ดูแลเอาใจใส่เรามากเท่าที่เราตั้งใจหรือคาดหวังอะเราอาจจะอยากอยู่กับเขาตลอดเวลาส่วนตัวของเขาเองค่ะก็อยากอยู่ด้วยไหมก็อยากอยู่แต่ในขณะเดียวกันเขาเป็นคนที่มีความสนใจเรื่องราวอื่นๆมากด้วยนะเป็นคนชอบสนใจนั่นสนใจนี่คือความชอบเขามันมีเยอะนะคะ และเขาก็เป็นคนที่ ทำงานเก่งนะคะจะเป็นคนที่แบบทำงานเก่งแล้วก็ มีเรื่องให้เขาอะรอบตัว มีเรื่องรอบตัวที่เขาสนใจเยอะมันก็เลยทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าเขาอะทำอะไร ไม่ถูกใจเราอะไพ่สี่ถ้วยนะคะ ไพ่สี่ถ้วยมันมีอะไรบางอย่างค่ะที่มันไม่ถูกอกถูกใจเราอะนะแม้ว่าเราแบบ ก็พยายามเข้าใจในตัวเขาอะแต่แบบด้วยความ เจ้าเสน่ห์ของเขาหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะหมอรู้สึกอย่างนั้นว่าด้วยความเจ้าเสน่ห์ของเขาในบางคู่บางคนมันก็เลยทำให้ตัวของเราอะค่ะ น้อยใจนะคะงอนนะคะพ่อแง่แม่งอน นะพ่อแง่แม่งอนนะคะเกิดการทะเลาะกันบ่อยๆเนี่ย เกิดความขัดแย้งนะคะกันบ่อยๆก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะมันจบลงไปนะคะไปด้วยกันไม่ได้เขาก็เป็นคนความอดทนน้อยด้วยนะคะ ไม่ค่อยที่จะพยายามมากสักเท่าไหร่นะคะในบางคู่บางคน แฟนเก่าของคุณนะคะมีพลังงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะแล้วก็ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมได้ด้วยเนาะทีนี้ตัวของเขาเองนะคะอย่างที่บอกนะคะก็จะ ค่อนข้าง เป็นคนพูดตรงๆอ่ะเนาะ เขาเองอาจจะประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะเป็นนักประชาสัมพันธ์ทำงานด้านบริการนะคะเป็น นักโหราศาสตร์ได้ด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเยียวยาผู้อื่นเนาะเป็น เจ้าหน้าที่จิตวิทยาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะทำเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับการฮีลลิ่งผู้อื่นนะคะThe Star นะคะตัวของเขาเองนะคะ บางคู่บางคนนะคะแฟนเก่าของคุณอาจจะเป็นชาว เป็นคนดังนะคะยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์อาจจะเป็นดาราศิลปินนักแสดงนะคะหรือคนเด่นคนดังได้ด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในฝั่งของแฟนใหม่ของคุณเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้างพลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ มันจะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่ตัวของเขาอะนิ่งๆอยู่เหมือนกันเนาะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่ ดูนิ่งๆ อ่านไม่ค่อยออกเป็นคนเก็บทรงอะค่ะ ไม่ได้แสดงออกอะไรมากนักนะคะในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาอะค่ะ เก็บความรู้สึกเป็นช่วง ค้นหา ความต้องการที่แท้จริงของตัวเองก็ได้นะ อีกกรณีนะคะมองว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะเป็นช่วงที่เขา พยายามคิดไอเดียใหม่ๆนะคะให้เป็นในเรื่องของชีวิตก็คือมองหาไอเดียใหม่ๆคิดที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นความชอบ ของเขานะคะความชอบส่วนตัวของเขา ถ้าเป็นเรื่องของความรักหมอมองนะคะว่าตอนนี้ค่ะเขาเองอะค่ะรู้ใจตัวเองนะรู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยมันสื่อถึงว่าตัวของเขาอะค่ะ รู้ใจตัวเองความรู้สึกที่แท้จริงภายในจิตใจของตัวของเขาอะค่ะ แม้ว่าข้างนอกภายนอกไม่แสดงออกนะคะเพราะว่าเป็นคนฟอร์มเยอะนะคะฟอร์มเยอะเก็บทรงเก่งแต่ตัวของเขาเนี่ย จะรู้แล้วตอนนี้นะคะไม่ว่าเรื่องของชีวิตหรือเรื่องของความรักเขาจะรู้แล้วว่าตอนนี้เขาต้องการอะไรที่แท้จริงนะคะเขาจะรู้ว่าเขาต้องการคนแบบไหนในความสัมพันธ์เขาต้องการ แฟนแบบไหนหรือความสัมพันธ์แบบไหนหรือต้องการสิ่งใดในชีวิตนะคะมันจะเป็นช่วงที่เขารู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะแฟนใหม่ของคุณนะคะเขาไปเจอความสัมพันธ์อะไรมาบ้างไปเจออะไรมาบ้างนะ Queen of Wands ค่ะมี Strength มี Judgment มี The Wheel แล้วก็ Knight of Swords มองนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนใหม่ของคุณเนี่ยเขาไปเจอความสัมพันธ์แบบรักๆเลิกๆนะคะไปเจอความสัมพันธ์แบบว่า move on เป็นวงกลมนะคะไปจากกันไม่ได้นะคะมามาหายหายเลิกแล้วก็กลับมาคืนดีกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง เหนียวแน่นอยู่เหมือนกันนะ strength นะคะ ใช้ความพยายาม นะคะเขาเป็นคนที่ใช้ความพยายามในการ ประคับประคองความสัมพันธ์อดีตที่ผ่านมานะคะ ตั้งใจ ที่จะอยากรักอยากดูแลและเขามีความหวังด้วยนะว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะมันจะพัฒนาต่อไปได้ในอนาคตนะคะบางคนเองนะคะเจอความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในที่ทำงานนะอาจจะเป็นคนที่ทำงานในบริษัทเดียวกันทำงานในตำแหน่งเดียวกันตัวของเขาเองอะค่ะ ก็ เป็นคนที่มี หน้าที่การงานมั่นคงเนาะคนใหม่ของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงนะ แล้วตัวของเขาค่ะเป็นคนที่มี passion ด้วยมีพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะคะชาวธาตุไฟเดียวกันกับคุณและลัคนาราศีพิจิกนะคะแล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ หมอมองนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะเป็นความรักที่ต้องพยายามนะคะเขาอะเป็นสายลุยเลยแหละนะคะในความสัมพันธ์นะเขาจะเป็นคนสายลุยเลยนะคะ หมอมองนะคะว่าความรักของเขาในอดีตที่ผ่านมามันเป็นความรักที่ ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อยนะคะ แล้วมันก็เป็นฝั่งของเขาด้วยนะ ที่เข้าไปเหมือนแบบไปแหย่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ไปลุยไปแหย่ เหมือนกับคนคนนั้นนะคะคู่กรณีของเขาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆไปนะเขาจะเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่แบบ อารมณ์จิตวิทยาน่ะหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เป็นคนที่อ่านยากนะคะ แล้วตัวของเขาค่ะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ชอบความอึดอัด นะคะ คนใหม่ของคุณเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบความอึดอัด นะ แล้วก็ มันจะเป็นเรื่องของการ ทะเลาะกันด้วยจิตวิทยาน่ะมันเป็นการดีลการสื่อสารกันทางจิตอ่ะมันเป็นสงครามประสาทอ่ะหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา พอเลิกไปบางทีก็อาจจะหายจากกันไปเลยนะ แล้วมันก็ กลับมาเจอกันทุกครั้งอ่ะเพราะว่าเหมือนเขาอ่ะพอหายออกไปเขาก็จะรู้ใจตัวเองอะค่ะว่าเขาต้องกลับมาหาคนนั้นของเขาเสมอ เพราะว่าคนนั้นของเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอบอ้อมอารีนะคะ มีความเป็นคุณแม่ มีความน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจเขาในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ เข้าใจในตัวตนของเขา เข้าใจในอารมณ์ที่ขึ้นลงของเขาหมอมองอย่างนั้นนะ เข้าใจใน ตัวตนของเขาที่แท้จริงอ่ะ บางทีเขาเป็นคนที่คนรักใหม่ของคุณก็อาจจะเป็นคนอ่านยากอ่ะหมอรู้สึกงั้นทีเนี้ยคู่กรณีอ่ะเขาเป็นคนที่ใช้ความนิ่งอ่ะ แล้วก็ใช้ความอดทนมากๆในการดีลกับเขาอะค่ะ มันก็เลยทำให้ ตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถ move on ไปจาก คนเก่าอะได้ อย่างเด็ดขาดอะกลับมาทุกครั้งอะค่ะ แต่ทีเนี้ยด้วยความแตกต่างกันค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันเหนื่อยเนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบสายลุยอะหมอมองอย่างนั้นนะคะ เขาเป็นสายลุยแล้วก็มีความใจร้อน แล้วก็มีความหุนหันพลันแล่นด้วยในบางคู่บางคนนะ การที่เลิกกันไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการตัดสินใจโดยแบบอารมณ์อะค่ะ การตัดสินใจด้วยอารมณ์เลยประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในฝั่งของคุณค่ะ คุณจะ take action ยังไงเนาะคุณคิดยังไงอยู่ แล้วก็อยากจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในปักนี้มี Devil นะคะ เด็กถือไม้เท้า8ถ้วยนะคะ The Chariot แล้วก็ The Moon ค่ะ ตัวของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่เด็กในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ กับคู่คนรักใหม่นะ เด็กถือไม้เท้าเขามีเด็กถือถ้วย หรืออาจจะเป็นวัยเท่าๆกันนะคะ ในบางคู่บางคนเนาะ8ถ้วยค่ะ เหมือนกับเราอ่ะยังมีเซนส์และความผิดหวัง จากความรักความสัมพันธ์นะคะที่เราเดินออกมาอยู่นะคะตัวของเราเนี่ยเหมือนเรายังผูกพันกับคนเก่าอยู่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ The Devil การถูกติดบ่วงติดห่วงการถูกผูกพันธนาการนะคะ จากเรื่องราวในอดีต การคิดถึงคะนึงหามันมากับ8ถ้วยหมอมองว่าเราอะรักและชอบกับเขารักและชอบเขามากๆเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ยากที่จะตัดใจอะแม้ว่ากายจะตัดและเดินออกมาแล้วนะคะบางคนเป็นรักทางไกลนะคะ ตัวของเราอะเดินออกมาแล้วอะ แต่ใจยังตัดไม่ได้ นะคะ แล้วถามว่าเราเปิดใจให้คนที่จะเข้ามาใหม่ไหมหมอมองนะคะว่าเราเปิดใจแต่ในขณะเดียวกันยังมีเดอะมูนอยู่เรายังคงมีคำถามในใจอยู่เหมือนกันนะคะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันใช่จริงหรือเปล่านะคะอาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณนะคะต้องอยากเรียนรู้และศึกษาดูใจเขาไปก่อนนะThe Chariot มาบอกนะคะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะเป็นคนที่มีความแตกต่างในด้านของวัฒนธรรมภาษาความเชื่อศาสนานะคะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะที่มีความแตกต่างกันนะคะตัวของเราเองค่ะตอนนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะ ถ้าเป็นในสถานะไพ่วันนี้มันสื่อถึงการเดินทางเนาะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดนะคะก็อาจจะไม่ได้เดินทางหรอกนะคะแต่เป็นเรื่องของการที่ต้องทำงานเกี่ยวกับชาวต่างชาตินะคะการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติการใช้ภาษาที่2ที่3นะคะในการสื่อสารแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะไพ่เดอะมูนนะคะเรายังคง อยากเรียนรู้นะคะแล้วก็ สถานะหมอมองนะคะว่ายังจะเป็นคนคุยอยู่นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนคลุมเครืออาจจะคุยกันมานานแล้วแต่ยังไม่มีสถานะ และไปปักนี้ก็น่าจะยังไม่มีเกณฑ์พัฒนา อีกหนึ่ง step หรอกค่ะเนาะเรายังมีการโฟกัสไปกับเรื่องของการทำงานเรื่องของการ มองไปถึงอนาคตของตัวเองอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในฝั่งของเขาล่ะเป็นยังไงบ้างเขามี King เขามี Knight ถือเหรียญค่ะมี The Devil คุณมี Devil เขามี Devil เหมือนกันเลยนะ The Magician นะคะ The World แล้วก็ Ace of Swords ค่ะมองนะคะว่า ในปักนี้นะคะคนใหม่ของคุณเนี่ยตัวของเขาอะค่ะเหมือนกันนิ่งไปเนาะ ถ้าตัวของเขานิ่งไปค่ะอาจจะอยากที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตกับตัวเองไปก่อน The World นะคะพยายามหาความสุขกับการอยู่คนเดียวนะคะการทำกิจกรรมการพยายามที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่ ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขกับคนรอบข้างกับครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานนะคะกับสังคมของตัวเองนะคะ โดยไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบคู่รักนั้นจริงๆแล้วเขาทำได้นะคะตอนนี้เขาอยู่ได้แล้วทีเนี้ยแล้วยังไงต่อตัวของเขาค่ะโฟกัสไปกับเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ Magician การที่สร้างแผนวางกลยุทธ์ใดๆสักเรื่องหนึ่งนะคะเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะการโฟกัสกับงานกับเงินเนาะการโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองอาจจะมีการ take course สั้นๆการเรียนรู้ศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะไพ่ The Devil แล้วก็1ดาบ มองนะคะว่า เขาจะมีการพูดการคุยกับเราอยู่นะเพิ่งให้หนึ่งดาบมานะคะการเริ่มต้น แชทมาเลยนะคะอันนี้ ดาบคือการสื่อสารทางออนไลน์เนาะเป็นออนไลน์จะมีการเริ่มต้นใหม่ๆถ้าเขา จะทักลงมาหมอมองนะคะว่าคุยทางออนไลน์แน่ๆนะคะทักมาทางแชทเนี่ยแหละแต่ว่าจะไม่ได้ บุ่มบ่ามอะไรมาหรอกค่ะจะ say hi ทักทาย say hello กันนะคะThe Devil เพราะตัวของเขาเนี่ย ยังมีใครสักคนที่ติดบ่วงติดห่วงอยู่เหมือนกันไม่ต่างจากคุณนะคะ The Devil ในฝั่งของเขาเขาก็น่าจะยังคง รู้สึกติดบ่วงติดห่วงกับความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาอยู่เหมือนกันนะคะตัดกายไปแล้วนะคะแต่ใจก็ยังตัดยากตัดเย็นอยู่เหมือนกันนะคะ Knight of Pentacles ถือเหรียญนะคะนิ่งยังถือความรู้สึกเอาไว้อยู่นะคะแล้วก็อีกกรณีนะคะมองว่าคิดเรื่องเงินค่ะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะกังวลในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินนะคะก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลนะคะที่ตัวของเขาเนี่ยค่ะพยายามที่จะโฟกัสไปกับเรื่องราวส่วนตัวเรื่องของอาชีพของเขานะคะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะอีกกรณีมองว่าตัวของเขาค่ะในปักนี้ คิดเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆก็ได้นะเป็นธุรกิจทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะพลังงานของคนใหม่ของคุณนะคะมีเป็นชาวลัคนาราศีมังกรนะคะลัคนาราศีเมถุน นะคะเข้ามาเนาะ หมอมองนะคะว่าต่างคนก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะได้พูดได้คุยกันนะคะในขณะเดียวกันก็คือพยายามที่จะตัดบ่วงตัดห่วงเก่าๆของตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะต่างคนต่างยังติดบ่วงติดห่วงเก่าๆของตัวเองอยู่แล้วก็ พยายามสลัดมันค่ะอยากตัดนะคะ ประมาณนี้นะคะทีนี้เรามาถาม Oracle กันค่ะว่า Oracle อยากที่จะแนะนำอะไรชาวธาตุไฟคะ The answers are within. Taking shelter. Go slow, take time. Lie back, rest and relax. Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะว่า ในความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ต้องรีบค่ะ ไปอย่างช้าๆเหมือน Oracle บอกนะคะ ถ้าเรายังไม่พร้อมอะค่ะก็ เราคุยกันเป็นกัลยาณมิตรก็ได้ถูกไหมเป็นกัลยาณมิตรที่ดีก่อนเป็นคนคุยกันไปเรียนรู้ศึกษากันไปนะคะ ไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงนะ หากคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะก็ขอให้คุณพักค่ะผ่อนคลายหากรู้สึกว่าเหนื่อยมามากแล้วมันเป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่ตัวของคุณอ่ะ ลองปล่อยให้ตัวเองอะค่ะได้พักบ้างนะคะ พักความคิด นะคะพักใจพักกายนะคะแล้วก็ พยายาม หาคำตอบ ถ้าเราอยาก เจอคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราพักก่อน นะคะ ถ้าเราอยากได้คำตอบจากอะไรสักอย่างหนึ่งจากเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งหรือจากคำถามอะไรที่คุณมีอยู่นะคะ ถ้าเรายังเหนื่อยอยู่เราคิดไม่ออกหรอกค่ะ เนาะเราหาไม่เจอหรอก เพราะว่าร่างกายเรายังไม่พร้อมนะคะ แต่วันถ้าคุณพัก คุณผ่อนคลาย แล้วคุณเติมพลังให้กับชีวิตของคุณเพียงพอแล้ว ทุกๆเรื่องนะคะ คุณจะเจอทางออกเนาะคุณจะมี ไอเดีย นึกออกอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็ไม่ต้องรีบไปอย่างช้าๆนะคะ ช้าๆได้พร้าได้เล่มงาม <laughs> ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีเข้ามาได้เลยค่ะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปนะคะ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ชาวธาตุไฟทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ